เฮ้ย Sonic แฟนเกมมาคุณน่าสนใจวะเคยเล่นแต่ตัวเกมของ Official ทาง Sega เขายังไม่เคยเล่นตัวเกมของแฟนเกมเลย เห็นเขาว่าหลายๆคนบอกว่ามันบางอันก็สนุก อันนี้ผมไปเจอ Sonic World ตามใน YouTube ไงผมเลยเอ๊ะมันเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ผมว่าน่าจะอร่อยแหละจากลักษณะแล้วตอนที่ผมดูรายละเอียดเนี่ยเกมนี้มันออกมาตั้งแต่ 2014 แล้วแต่ผมเพิ่งมารู้จักได้ยังไง ผมก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ารู้จักช้าดีกว่าไม่รู้จักเลยละกันนะ เดี๋ยวนะ แค่เพลงหน้าเมนูก็กินขาดแล้วเว้ยคุณ <laughs> ยอดว่ะโอ้โหเพลงร็อกนะแนวผมเลยฮะอย่างชอบเลย ผมลองเข้ามาเล่นแล้วแบบจอยผมมีปัญหาที่ว่า <laughs> มันปุ่มมันเอ๋ออะปุ่มมันสลับปุ่มกันอะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ไอซิงเกิลไอ pair แล้วก็ทีมนะมันเป็นอันนี้ไว้คุณแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะซิงเกิลมันจะเป็นแบบเล่นตัวละครคนเดียวอะ pair สองทีมมันสามลองเล่นทีมดูเป็นแบบสองตัวนี่ไง Shadow my favorite character เลยผมเลยเอา Shadow กับ Sonic อะ basically สุดละจริงๆเอา Sonic กับ Tails ก็ได้ <laughs> ด่าโคตรคลาสสิกเลย Green Hill อ๋อเนี่ยครับกด Z เฮ้ย ไม่เกมดีนี่หว่า ติดติดเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยวะคุณยอดวะเฮ้ยนี่แฟนเกมจริงเหรอวะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมบอกว่าผมไม่เคยเล่นของ Sonic แฟนเกมมาก่อนเดี๋ยวผมบอกตรงๆเลย อันนี้ผมไปเห็นมาในเน็ตในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเมื่อช่วงปีที่แล้วอ่ะ2021อ่ะเห็นแฟนเกมมาผมก็เล่นกันเฮ้ยมันไม่ใช่ Sonic Official อ่ะแล้วแต่เกมมันน่าเล่นนะผมเลยลองโหลดมาเล่นดูเออเออแม่งเจ๋งจริงเอาใช้ Chaos Emerald เฉยกดผิดเอาง่ายเลยเขาเนี่ย easy เลยเฮ้ยเกมดีเกมดีผมชอบเลย gameplay เล่นไหลดีนะกดได้สะดวกมือดี <laughs> เออเอากูอยู่ไหนเนี่ย What the fuck เป็นอย่างนี้ตลอดครับเล่นภาคอื่นทุกภาคอะ <laughs> ช่องโชว์ตายสักรอบนึง เดี๋ยวผมออกก่อนดีกว่าเออ กูจะออกเองไม่ต้องมาออกให้กูไอ้ที่ผมกดออกมาไม่ใช่หรอกคือเกมเนี่ยแฟนเกมมันเนี่ยมันสามารถลง mod ได้เว้ยคุณ เออ น่าสนใจไหมเริ่มน่าสนใจแล้วใช่ไหมมันก็เหมือน Sonic กันอื่นอะลง mod ได้เว้ยแต่อันเนี้ยของเป็นตัวเกมแฟนเกมอะแล้วก็ยังลง mod ได้อีกใช่ น่าสนใจมากผมมาได้ดูว่ามันอันไหนมันน่าสนใจว่าผมจะเอาไปลงดู อันนี้ Remaster Sonic Master Remaster Silver Remaster Shadow Metal Sonic Tail อันนี้เป็นตัว remaster เลยเนี่ยว่ะ Infinity Blaze what the fuck is this <laughs> มี Two Blaze ด้วย Infinite กับรถอย่างนั้นน่ะรถมอไซค์สุดเฟี้ยวฟ้าวเฮ้ย Shadow ชุดหน่วย GN เนี่ยว่ะ โคตรเอาโหลดละหนึ่ง <laughs> มีแต่ mod เจ๋งๆว่ะคุณ มีจริงมีในเกม Banana ด้วยแต่ผมมาดูในของเว็บหลักเขาไว้ก่อน อันนี้อะไรอันนี้โซวะโซนี่อะโซนี่เออไอเฮีย Sonic Gen Ben ไอเฮียโอ้ผมเบื่อกับอันนี้มา <laughs> Sonic.exe นะแม่งโคตร cringe เลยอะมัน cringe อะ บลาบลาบลา mod เจ๋ง <laughs> อะไรคือตัว Sonic Man วะทำไมโมเดลตัวละครเหมือนมาจาก Serious Sam หรือ Serious Sam วะนี่ X X Man นี่ นีก้า นีก้าครับนี่ เนี่ย มันอ่านมันนีก้านะครับอ่านดีๆนะช่วยอ่านดีๆนะ <laughs> มีตัวจากเกมอื่นอย่างเช่นมาริโอด้วยนะเกมอื่นนี้มี Crash Bandicoot อะไรพวกเนี้ย ผมจะโหลดไปเล่นสัก 2-3 mod แล้วกัน เมนูธีมเมื่อกี้มันผมเพิ่งลงอ่ะเฮ้ย <laughs> ดีแก <laughs> โอ้ ผมสาบานนะผมเข้ามาเล่น Sonic ไอ้เหี้ย mod มันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอวะอันนี้เป็นแค่เมนูธีมนะมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นตัวละครอะไรแต่ไอ้มันเท่อะไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยโอ้ถ้า Sonic มีเพลงแบบนี้แม่งโอ้โหมันต้องแบบ energy สูงแบบสูงมากอะสุดๆอะเนี่ยผมลงนี้มาแล้ว GUN Shadow แล้วก็เอาเซซาโซนี่ เป็นเจนเป็นของ Sonic ไอ้เหี้ยคุณอย่างป่านว้าว เบียดเคโคตรคูลบอก Shadow บอกว่า <laughs> ฉันไม่ใช่แล้วนะ Chaos Control อะไรพวกนั้นนะ ฉันใช้ปืนดีกว่า <laughs> เฮ้ยแต่มันก็เท่นะไม่ใช่ว่าชุดมันเท่อะดูดิ ชุดเหมือนหน่วยสวาทเลยอะแต่มันเป็นหน่วย GUN โคตรคูลแฟนเกมนะคุณแฟนเกมโคตรเจ๋งอ๋อใช่ถ้าเล่นในถ้าเกิดเล่นแบบส่งตัวละครเราสามารถสลับ What the สามารถกดสลับกดอันนี้ได้ถ้ากดไอ้อะไรนะ R control วะ นี่ไงเดี๋ยวมีตัวนึง จริงตัวละครมันมี skill อื่นด้วยนะแต่ ผมถนัดเล่นแบบเอาหัวโขกมากกว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยนะ เนี่ย หมดจะพูดเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยเกม bug คุณตัวแม่งติดไม่เคยเล่นเกม fan-made คุณภาพเยี่ยมขนาดนี้มาก่อนเลยผมเอาไปเลยเต็ม10ให้1 ล้านเลยเป็นล้านเลยเป็นล้านเลยอะพี่ ผมบอกแล้วผมไม่เก่งเกม platformer อะไรขนาดนั้น
Playtime is over.
Playtime is over.
Playtime's over.
แต่เสียงมันเหมือนเวอร์จิลจริงๆนะเปลี่ยนจากพูดแบบอะไรนะ pathetic เปลี่ยนเป็น show me your motivation แทนได้ไหม <laughs> อยากเห็นมากเลยอะมัวแต่พูดอะโอ้โหอย่าฮะอย่า
Cut off. Be gone. Be gone.
Die อ๋อแม่งบักแล้วคุณช่างแม่งพอแล้ว <laughs> แล้วกลับมาหน้าไม่รู้ว่าเพลงนี้อย่างนี้อะไรลง mod ได้นะแฟนเกมด้วยเจ๋งผมบอกเลย ให้เป็นล้านเลย อ่านดีๆนะช่วยอ่านดีๆนะ